มาเรื่อง ตอนนี้ทุกท่านนั้นผมจำต้องครับ นี่ไม่อยู่กับเกมไหมครับ จับสกินใหม่ เท่ป่ะ น่ารักออก นะ อร่อย อืม ดู นมนม ดูมันสมองปิดหน้า อร่อย ช่างเหรอมา ไม่จะบอกมาสตีฟแลนเล่นไม่ได้แล้ว เพราะเกิดการแฮงช่างเหอะ ลงน้ำปักไฟปักทอด ไอ้สว่างบ้า อึ๊บ ไม่มีอะไรมากแค่อยากมาสร้างบ้าน สร้างบ้านใหม่ตรงนี้นะ ฝนตกอีก ฝนฟ้าไม่เป็นใจเลย ก็ได้ไปนรกมา เออลืมไหมว่า part ก่อนได้ไปนรกมาเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ลงนี่หว่าเออช่าง วันนี้จะมาสร้างบ้านกันอีก เราจะสร้างบ้านกันนะครับ ใช้บล็อกมาก เออนึงนะ นึกก่อนสร้างอะดี เราก็ต้องใช้ทรายเยอะมาก ทรายเหรอ ใช้ทรายเยอะมาก รู้แรกจากไหน ขอเวลานอก ผมขอเวลาก่อนนะครับ โอเค ที่คุณพร้อมลุย ย่อ อึบ อึบจออึบจออึบอึบจออึบเอออึบ ขอเวลาแป๊บหนึ่ง โอ้ยก็ได้มา
แม่ง
โอ้ก็ได้มาพอ
นะมันมาเซ็งเลย
โอ้ก็ดีก็ได้มาพอสมควร หนึ่งสองสแต็กแล้วก็อีกสิบสอง สิบสองบล็อก หมอการทำกระจก เหนื่อยมากกับการสู้กับน้ำ มา เมยเมยเมยต้องไปช่วยมา ลาก่อนมาเจอกันชาติหน้า ขึ้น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  อึบ ทรายจ้าหน่ะผมไม่เอาทรายกัน ไอเนี่ย โอเคไม่มีฐาน ไม่มีฐานฐานไม่ต้องอยู่ข้างบนอ่ะ ไม่มีฐาน เดี๋ยวว่าฐานอยู่ไหนอยู่นี่ไง หลังจากนั้นเราก็ต้องรอซ้ายก่อน จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบติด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  ขุดมาซะเยอะใช้ได้แค่หกสิบสี่อัน ผมจะล้อแถวนี้ออก ปึ๊บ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  ขอเวลารอแป๊บ เดี๋ยวมันแบบ แค่ขยายพื้นที่เสร็จแล้วนอนกัน เดี๋ยวซอมบี้บุก
หวานเหรอ
ต้องขึ้นอย่างอันเท ไม่ได้หรอก
แม่บอกว่าให้โทรศัพท์